สายแล้ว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 
ตอนความสุข3 วันของคุณคาวาคามิ
สายแล้ว เอ๊ะนี่ในที่แบบนี้เขามาทำอะไรนะ
ฮะ
ยัย ขอโทษนะครับทำไมเราดันหนีมาซะได้เนี่ย ยังอยู่อีกเหรอเนี่ยอีกเดี๋ยวก็จะค่ำแล้วจะไม่เป็นไรจริงๆเหรอแล้วก็ติดใจเรามาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย เห็นเธอเย็บผ้ามาตั้งแต่เช้าแล้วด้วย
อ๋อ
เนี่ย
คือว่า
ครับ
มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าไม่ผมแค่สงสัยว่ากำลังทำอะไรอยู่เท่านั้นเองนะครับ
อ๋อเจ้านี่เหรอคะเป็นงานนะคะ
งานเหรอครับ
ฉันทำงานรับตามสั่งค่ะส่วนใหญ่จะรับตัดเสื้อผ้าตามออเดอร์ลูกค้า และที่ฉันทำก็ตามออเดอร์ลูกค้าค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอครับแล้วแถวนี้มีร้านของคุณอยู่ด้วยเหรอครับ
เปล่าค่ะไม่มีร้านในเมืองนี้หรอกค่ะพอดีได้รับงานจากคนในเมืองนี้ฉันก็เลยมานั่งเย็บที่นี่ยังไงล่ะคะ
ดีจังเลยนะครับมีรับงานนอกพื้นที่ด้วยนะครับ
ครั้งนี้รับงานเป็นกรณีพิเศษแล้วก็งานชิ้นนี้ต้องทำให้เสร็จใน3 วันและส่งให้ลูกค้าด่วน ถึงเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ยังเสร็จไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ
ฮะลำบากแย่เลยนะครับเนี่ยลูกค้าออเดอร์ยากจริงๆเลยนะครับ
ไม่หรอกค่ะคือว่าฉันได้รับออเดอร์มาหลายวันแล้วแต่ดันเป็นหวัดนอนซมฉันก็เลยมีเวลาเหลืออยู่แค่นี้เองนะคะ
อย่างนั้นเหรอครับ
จะทันไหมนะ แต่ยังไงก็ต้องทำให้ทันแหละค่ะเอาละ
อ๋อเหรอถ้าอย่างนั้นผมไม่กลัวดีกว่านะครับ คือว่า
ฮะ
ให้ผมช่วยได้ไหมล่ะครับ
คะ
ถ้ามีเรื่องอะไรที่ผมทำได้ให้ผมช่วยนะครับ ดีไหม
งั้นก็รบกวนด้วยนะคะ
ครับ ได้แล้วครับ
ขอบคุณมากค่ะ เท่านี้พอใช้ได้หมดฉันก็สามารถเย็บต่อได้เลย
ครับแต่ว่าที่เย็บอยู่มันคืออะไรเหรอครับ
คือว่า ขอโทษนะคะเป็นความลับค่ะเพราะไม่รู้ว่าคุณจะรู้จักลูกค้าของเราหรือเปล่านะคะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ
เพราะว่ายังมีส่วนที่ฉันอยากซ่อมอยู่ด้วยแบบนี้ช่วยได้เยอะเลยล่ะค่ะ
ครับครับ
คุณคาวาคามิคะคือพรุ่งนี้ขอแรงอีกได้ไหม
ได้แน่นอนอยู่แล้วครับ
ดีใจจังเลย
ลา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  อ้าวโอจารุมารุคุงเดนโบสวัสดีครับ
ท่านนี้ก็คือท่านคาวาคามิ มีอะไรเหรอขอรับดูมีความสุขเชียว
โอ้ยังงั้นหรอกเหรอ
คาวาคามิงั้นมีเรื่องอะไรดีๆอย่างนั้นเหรอ
งั้นเหรอ ดูออกเลยหรือเนี่ย
เริ่มไม่ดีละทีนี้
โอจารุมารุคุงเนนโบนี่น่ะเหรอที่เขาเรียกว่าความสุขเนี่ย
โอ้จ้า
อ้าวแย่แล้วไม่ใช่เวลามาละลาแบบนี้นี่นะงั้นเจอกันนะ ขอโทษนะครับที่ให้รอเฮ้ย
ขอบคุณมากๆค่ะตอนนี้คงเป็นเวลาพักเที่ยงพอดีสินะคะ อ่ะคุณคาวาคามิก็เชิญค่ะ
ถ้างั้นผมทานด้วยนะครับ
อ๋ออันนี้ฉันติดเป็นนิสัยนะคะพอตบแบบนี้ทำให้ถั่วแดงข้างในกระจายออกไปมีคนบอกว่ามันแปลกอยู่เสมอแหละค่ะ
ผมก็ด้วยครับผมก็ทำเหมือนกันเลยเหมือนได้รสชาติอีกแบบจากการทานปกติเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ ฉันเองก็ดีใจนะคะที่ได้เจอคนที่คิดแบบเดียวกัน
คือผมเองก็ดีใจเหมือนกันล่ะครับ อะไรกันความรู้สึกเนี่ยอยู่ดีๆข้างในก็อุ่นขึ้นมาทันทีเลยแบบนี้นั่นแหละที่เขาเรียกว่าความสุขนะฮะ นั่นคุณคันโจใช่ไหมล่ะนั่นน่ะกำลังคุยกันอยู่ดูสนิทกันพอสมควรเลยนะคงรู้จักกันอยู่ละมั้ง
ในที่สุดก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ
เสร็จทันแล้วสินะครับดีใจด้วยนะครับแล้วสรุปมันคืออะไรกันล่ะเนี่ย
เสร็จทันเวลาจนได้พวกเราทำมันเสร็จจนได้เนาะ
อ๋องั้นเหรอครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรีบเอาไปให้ลูกค้าเขาจะได้ใช้ทันงานของเขายังไงล่ะคะ
ฮะจริงสิพอทำงานเสร็จแล้วคุณแม่ค้าเขาก็กลับไปที่ร้านแล้วสินะ
นี่เป็นเพราะว่าคุณคาวาคามิช่วยเลยนะเนี่ย ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับอะไรช่วยได้ก็ช่วยครับ
เดี๋ยวฉันต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับลาก่อนนะครับ ถึงพรุ่งนี้จะไปที่สวนสาธารณะก็คงไม่ได้เจอคุณแม่ค้าอีกแล้วชีวิตเราก็คงจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมสินะ ดึกดื่นป่านนี้ใครกันน่ะ โยสายันสวัสดิ์ครับคุณคันโจ มาเวลานี้มีอะไรเหรอครับ มีคนเขาขอให้มาช่วยเชิญคุณไปงานนะครับนะหรือว่าคุณแม่ค้า อ่ะคือวันนี้มันเรื่องอะไรกันเหรอครับ
คือก่อนหน้านี้ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ยังไงก็อยากให้คุณคาวาคามิมาด้วย ตอนนี้ปาร์ตี้กำลังเริ่มเลยค่ะ ยังไงก็เต็มที่เลยนะคะ
ปาร์ตี้เหรอ คือว่าวันนี้เป็นงานแต่งงานของเพื่อนผมเองละครับ งานแต่งงานเหรอ แล้วใครกันล่ะ คุณคาวาคามิคงไม่เห็นสินะครับ ตอนนี้น่ะแขกเต็มเลยละครับ ที่ไม่เห็นหรือว่า ผี
ที่บอกว่ามีแขกมากมายใช่ไหมล่ะคะที่ฉันตัดก็คือชุดแต่งงานนั่นเองล่ะค่ะ กว่าจะทำเสร็จทันวันนี้ก็ลำบากน่าดูเลยนะคะเนี่ย
เย้
<laughs> เขาบอกว่าเชิญค่ะคุณคาวาคามิ
ก็ ขอบคุณนะครับ
ทุกคนเขาบอกขอบคุณคุณคาวาคามินะคะ
จริงเลยครับขอบคุณนะครับ งั้นพวกเรามาชนแก้วกันนะครับ
3 วันที่ผ่านมาลำบากแย่เลยนะคะแต่สนุกมากๆเลยยังไงก็เพราะว่าคุณคาวาคามิช่วยไว้
ทางผมก็สนุกมากๆเลยล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ลาก่อนค่ะ
รักษาตัวด้วยนะครับ สายอีกแล้วสายอีกแล้วสายอีกแล้ว